สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะแนะนำเป็นไม้วัดระดับน้ำดิจิตอลค่ะ ตัวที่เรานำมาในวันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ BOSCH รุ่น GIM หกสิบ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ข้างในกันนะคะ ค่ะในกล่องนะคะก็จะมีตัวอุปกรณ์นะคะแล้วก็จะมีกระเป๋าไว้สำหรับใส่ตัวไม้วัดระดับน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ในกล่องก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานให้ค่ะมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จะมีเป็นใบ cer BOSCH แล้วก็ใบรับประกัน BOSCH นะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นกระเป๋าสำหรับใส่ตัวไม้วัดระดับน้ำค่ะ ตัวกระเป๋านะคะก็จะมีสายไว้สำหรับหิ้วสะพายได้ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวไม้นะคะซึ่งก็จะมีเป็นระดับน้ำแนวตั้งนะคะ มีระดับน้ำแนวนอนค่ะแล้วก็ตัวไม้จะมีความยาวอยู่ที่หกสิบเซนติเมตรนะคะมีมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล แล้วก็ตัวนี้จะใช้เป็นพลังงานถ่านนะคะขนาด สอง เอ จำนวนสี่ก้อนค่ะแล้วก็จะมีปุ่มควบคุมการใช้งานต่างๆนะคะ ค่ะสำหรับตัวไม้นะคะตัวนี้ก็จะวัดมุมได้ถึงสามร้อยหกสิบองศาค่ะค่าความถูกต้องในการวัดมุมจะอยู่ที่บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า องศานะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานปุ่มแต่ละปุ่มกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานในเบื้องต้นกันนะคะ ค่ะเริ่มที่ ปุ่มแรกนะคะจะเป็นปุ่มสีแดงตัวนี้ค่ะก็จะมีไว้สำหรับเปิดปิดเครื่องนะคะอันนี้เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมานะคะตัวหน้าจอแสดงผลก็จะเริ่มต้นที่หน่วยเป็นมุมองศานะคะ แล้วก็ตั้งให้ ระดับน้ำแนวนอนตัวนี้นะคะให้อยู่ในระดับกึ่งกลางแบบนี้นะคะ ค่ะเมื่อระดับน้ำอยู่ตรงจุดกึ่งกลางแล้วนะคะเราก็จะสามารถเริ่มวัดได้เลยค่ะโดยการที่เราจะ ยก ตัวไม้ขึ้นแบบนี้นะคะไปยังมุมองศาที่เราต้องการหรือว่าวัตถุที่เราทำการวัดนะคะ ค่ะเมื่อเราได้ค่ามุมองศาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็สามารถกดปุ่มโฮเพื่อล็อกค่ามุมองศาไว้ก่อนได้นะคะ ค่ะแบบนี้ค่ะเวลาที่เรา ขยับไม้แบบนี้นะคะค่ามุมองศาก็จะไม่ขยับไปไหนนะคะตัวนี้เราก็สามารถดูแล้วก็ทำการจดบันทึกค่ามุมไว้ได้ค่ะปุ่มรูปลำโพงปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มไว้สำหรับเปิดปิดเสียงสัญญาณค่ะ ถ้าไม่มีรูปลำโพงขึ้นแบบนี้ก็คือเวลาที่เราวัดก็จะไม่มีเสียงเตือนขึ้นมานะคะ แล้วก็ปุ่มถัดมาค่ะจะเป็นปุ่มไว้สำหรับเปลี่ยน หน่วยการวัดนะคะซึ่งตัวนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนหน่วยการวัดได้ค่ะก็จะมีเป็นหน่วยเป็นองศานะคะหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะคะมิลลิเมตรต่อเมตรแบบนี้นะคะแล้วก็สำหรับไม้ตัวนี้นะคะก็จะมีปุ่ม cal ค่ะก็คือไว้สำหรับสอบเทียบตัวมันเองได้ค่ะค่ะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานไม้วัดระดับน้ำดิจิตอลนะคะในเบื้องต้นค่ะค่ะสำหรับไม้วัดระดับน้ำดิจิตอล BOSCH GIM หกสิบ ตัวนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ ห้าพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตัวสินค้าเรารับประกันให้ หก เดือนนะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ สามารถ walk in เข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองก่อนได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาขอรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ แอท ไอ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะ และลูกค้าที่เข้ามาที่หน้าร้านกล้องสำรวจระยองนะคะ สามารถนำรถเข้าไปจอดในโรงแรมคามิโอแกนได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ